ว่าเป็นยังไง มีความอบอ้อมอารี มีน้ำจิตน้ำใจในการเอื้อเฟื้อในการสงเคราะห์ในการต้อนรับขับสู้หรือไม่ เพราะฉะนั้น ในพระวินัยนั้นจึงคำว่าอาคันตุกะวัด ข้อวัดเกี่ยวกับอาคันตุกะทั้งหลายที่จะมาเยือน จะมีการต้อนรับมีการดูแลมีการ พูดคุยสนทนาปราศัยกัน แต่วันนี้ก็รู้สึกว่า โรงทานอยู่ค่อนข้างเยอะ เดินไปเลาะไปดูโอ้ยโรงทานมันจะมากกว่าคนกินบ่ ไม่ แล้วมันโรงทานมันเยอะมากกว่าคนกินเนี่ย ของทานมันร้องไห้เด้อ มันไม่มีคนไปกินมันก็ร้องไห้หรอวะ อันนี้ก็แสดงน้ำถึงน้ำจิตน้ำใจของคณะศิษยานุศิษย์วัดป่าบ้านตาดมากเลย พอมีงานอะไรขึ้นมาที่จะต้องเขาจะเอาปากเอาท้องมาฝากไว้ที่นี่ ก็รู้สึกว่าลูกศิษย์ลูกหาทุกคนก็ตื่นเนื้อตื่นตัว ในเรื่องการแจกในเรื่องการบริการเรื่องอาหารการบริโภคต่างๆเพราะอันนี้มันสื่อแสดงถึงน้ำจิตน้ำใจ แต่ละคนแต่ละคนมาเขาก็เอาปากเอาท้องมาด้วย แต่คณะวัดป่าบ้านตาดนี่ เรื่องน้ำจิตน้ำใจในการเอื้อเฟื้อสงเคราะห์เจือจานเผื่อแผ่เรื่องการออกโรงทานนี่ ต้องนับว่าเป็นอันดับหนึ่ง มากมายไก่กองจนมองแล้วจนเหลือเฟือไป อานิสงส์อานุภาพของการออกโรงทานนี่มีเยอะแยะ แต่การออกโรงทานนี่สำคัญนะ อาตมาจึงพูดกับลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิด ที่ไปออกโรงทานให้ ที่อาตมาพาไปออกโรงทานเนี่ย โรงทานสำหรับอาตมาพาจะพาไปออกโรงทานโดยส่วนมากและอาหารทะเลทั้งนั้นเนี่ย ขนมาจากระยองเป็นรถ6 ล้อรถปิกอัพรถอะไรต่ออะไรขนมาจนเหลือล้นใช่ไหม เพราะนั่นเราจะบอกเขา บอกว่าพวกเรามาออกโรงทานเนี่ยเราจะต้องทำใจไว้นะสิ่งที่เราเอามาเนี่ยเป็นของเขาของเขานะไม่ใช่ของเรา เรามีเพียงแค่มาหน้าที่มาทำให้เขา ของทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของของเขาแล้วเมื่อเราลงใจว่าฉันจะไปออกโรงทานของทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาเป็นของเขา ถ้าเราไม่คิดอย่างนี้นะไม่ทำใจอย่างนี้นะเราก็ว่าจะเป็นของเราเดี๋ยวจะไปทะเลาะกับคนกิน ทะเลาะยังไงโอ้โหของฉันเอามาดิบมาดีของฉันโอ้โหเป็นราคาเท่านั้นเท่านี้แกมากินทิ้งกินขว้างกินอะไรต่ออะไรมาเอาแล้วเวียนมาเอาเวียนมาเอาเวียนเดี๋ยวก็ไปทะเลาะกับเขา ผลที่สุดการออกโรงทานแทนที่จิตใจจะเบิกบานผ่องใส มันกลับหดหู่มันกลับเศร้าหมองแล้วมันจะได้ อานิสงส์อะไรล่ะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าสิ่งที่เราเอาออกมาเนี่ยเป็นของของเขาแล้วเราเพียงแค่มาทำเขาจะมาเอามากเอาน้อยขนาดไหนก็ตามเนี่ย เชื่อเถอะว่าไม่มีใครเข้ามาขยันเอาไปทิ้งให้หรอกใช่ไหมเราก็คิดไปในแง่ดีที่เขาเอาไปเนี่ยเขามาเวียน 2-3 รอบจนเราจำหน้าได้เนี่ยเขาคงอยากไปฝากพ่อฝากแม่ฝากปู่ย่าตายายเขาฝากคนในบ้านอาจจะมาไม่สะดวกหรืออาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ที่บ้านใช่ไหมหรืออาจจะพิกลพิการหรือไม่มีความสะดวกเขาจะเอาไปฝากด้วยน้ำจิตน้ำใจของความเป็นลูกเป็นหลานน่ะเราก็น่าอนุโมทนากับเขาใช่ไหมล่ะนี่แหละเขามาอุตส่าห์มาเวียนมาเข้าแถวตากแดดตากฝนด้วยความกตัญญูต่อคนในบ้านเขาเนี่ย คิดไปในทางที่ดีจิตใจเราเบิกบานผ่องใสเลยใช่ไหมล่ะ สมกับเลยที่ว่าเราสละ ทรัพย์มาเพื่อการให้ทานเราก็ได้รับอานิสงส์ชัดเจนเลยโอ้เรามาให้ทานทีไรเนี่ยจิตมันเบิกบานจิตมันผ่องใสทุกทีทุกทีมันก็เลยทำให้ยิ่งอยากออกอยากออกมาเรื่อยเรื่อยๆไม่มีเบื่อใช่ไหมล่ะ อันนี้แหละเพราะฉะนั้นต้องทำใจไว้ทุกครั้งที่เราออก ที่เขามาเอาเวียนเทียนอะไรต่ออะไรก็คิดในแง่มุมที่ดีไว้ว่าเขาไม่ขยันมาเอาไปทิ้งแน่นอนหรอกใช่ไหมล่ะใครจะขยันให้เราไปเอาไปทิ้งให้เราก็ไม่เอาอีกเหมือนกันแหละใช่ไหมล่ะใครจะเอาอ่ะไปยืนตากแดดมาเพื่อจะเอาไปทิ้งให้เขาโอ๊ยมันไม่ขยันขนาดนั้นหรอก เพราะฉะนั้นคิดในทางที่ดีและใจมันเบิกบานผ่องใสเลยคนเรามันคิดบวกได้คิดลบได้แต่คิดลบแล้วมันกัดกร่อนทำลายจิตใจเราถ้าคิดบวกแล้วจิตใจมันส่งเสริมจิตใจให้เบิกบานผ่องใสเพราะฉะนั้นคิดในแง่บวกไว้คิดในแง่บวกไว้ตลอดเลยใช่ไหมล่ะอันนี้แนะนำผู้ที่ไปออกโรงทานกับหลวงพ่ออยู่ตลอดเวลาต้องคิดไปในทางที่ดีนะแล้วเราจะเห็นอานิสงส์ของการออก <coughs> การออกโรงทาน <coughs> การออกโรงทานหลายคนมาพูดเป็นเสียงเดียวกันโอ้ยตั้งแต่ออกโรงทานแล้วเนี่ย การกินการอยู่การทำมาหากินไม่เคยขาดแคลนเลยไม่เคยตกต่ำเลยมีแต่เพิ่มสูงขึ้นเพิ่มสูงขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทำมาค้าขายก็ได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นการกินอยู่ก็มีแต่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นมากขึ้นเพราะอานุภาพแห่งการให้ทานการออกโรงทานเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อตอนเช้าก่อนที่จะเข้าพระศาลาก็ได้เวียนเลาะไปดูไอ้โรงทานโอ้โหมากกว่าคนกินด้วยไป <laughs> นี่แหละก็อนุโมทนาด้วยเด้อเพราะว่าพวกเราเนี่ย การอยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นคณะเนี่ย มันหมู่คณะมันจะมีความอบอุ่นมีความสุขไปได้ก็เพราะแต่ละท่านแต่ละคนมีน้ำจิตน้ำใจกันเอื้อเฟื้อสงเคราะห์เจือจานเผื่อแผ่ไปเถอะไอ้การเจือจานเผื่อแผ่ออกไปเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ทุกข์ยากอดจนได้จนแน่นอนหรอก คนโบราณเขาจึงบอกว่าบ่มีไผเป็นข่อยขาดถาดเพราะให้ท่านหรอกนะ ไม่มีใครทุกข์ยากอดจนเพราะการให้ทานหรอกตอนนี้คิดดูนี่ในสมัยพุทธกาลเนี่ย ใช่ไหมในสมัยพุทธกาลเนี่ย อนาถปิณฑิกะเศรษฐีเนี่ย ด้วยความศรัทธาด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าปรารถนาอยากจะสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้า ก็ไปล้อไปหาที่ดินพื้นที่ไหนที่จะเหมาะต่อการสร้างเป็นอาวาสเป็นวัดถวายพระพุทธเจ้า ก็ไป เลาะดูจนไปเห็นอุทยานของเจ้าชายเชตะ เจ้าชายเชตะก็เลยโอ้โหอุทยานนี่แหละเหมาะที่จะ มาเป็นวัดอย่างยิ่งเลยเพราะมันลื่นลมมันร่มเงาของต้นไม้งามอะไรต่ออะไรมันมีแต่ความลื่นลมมีแต่ความเหมาะควรที่จะเป็น <coughs> วัดได้ก็เลยไปขอซื้อที่กับเจ้าชายเชตะ เจ้าชายเชตะซึ่งเป็นลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแต่ว่าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับแบบ อนาถปิณฑกะเศรษฐี คิดดูเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่ไหนใครจะอดจนเห็นไหมแต่ด้วยความเกรงใจในเพื่อนเห็นว่าเพื่อนมาขอทั้งทีเนี่ยตัวเองจะปฏิเสธโดยตรงหรือก็เกรงใจเพื่อน ก็เลยบอกราคาไปในชนิดที่ว่าเพื่อนไม่มีความสามารถที่จะซื้อได้ ก็เลยบอกอนาถปิณฑกะเศรษฐีว่าท่านเศรษฐีท่านจะมาซื้อที่ดินนี้ก็ได้แต่ราคาของที่ดินเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับ เงินที่มาปูเต็มพื้นที่นี้ นะ พอบอกไปนี้อนาถปิณฑิกะเศรษฐี <coughs> ในท้องพระคลังในคลังของท่านมีเท่าไหร่ขนออกมาขนออกมาขนออกมามาขายเปลี่ยนเป็นเงินแล้วก็ไปปูพื้นที่ไปปูไปปูไปจนกระทั่งหมดเนื้อหมดตัว หมดคลังไม่เหลือเลยแต่มันก็ไม่สามารถปูเต็มได้ ยังเหลือไอ้ตรงปากทางไว้หน่อยนึงไม่สามารถปูเต็มได้ ก็เลยชักจะเริ่มใจเขวและชักจะเสียใจแล้วว่าโอ้โหฐานะของเรายังมากมายไก่กองก็ยังไม่สามารถมาปูพื้นที่จนเต็มได้ พอแต่เจ้าชายเชตะมาเห็นความศรัทธาของอนาถปิณฑิกะเศรษฐีโอ้โหท่านเศรษฐีมีความศรัทธาเลื่อมใสขนาดนี้เฉลอที่สามารถสละทรัพย์ บทสิ้นเนื้อสิ้นตัวมาปูพื้นที่เนี่ย ก็เลยเห็นความศรัทธาอันนี้ ใน อนาถปิณฑิกะเศรษฐีก็เลยขอร่วมบุญกับอนาถปิณฑิกะเศรษฐีด้วยว่าเอ้าท่านปูไม่เต็มไอ้ตรงที่ข้างหน้าเนี่ยไม่เป็นไรหรอกข้าพเจ้าขอร่วมบุญกับท่านด้วย แต่ขอใช้ชื่อข้าพเจ้านะ เห็นไหมล่ะเนี่ยอนาถปิณฑิกะเศรษฐีไม่ได้คัดค้านเลยเพราะท่านทำบุญเพื่อบุญจริงๆไม่ได้ทำบุญเพื่อหน้าตาไม่ได้ทำบุญเพื่อชื่อเสียงเรียงนามเห็นไหมล่ะดูตัวเองปูพื้นที่จนจะเต็มแต่เหลือนิดเดียวของเจ้าชายเชตะมาร่วมบุญแต่เอาชื่อไป เจ้าชายเชตะว่าข้าพเจ้าขอร่วมบุญอันนี้แต่ว่าต้องใช้ชื่อเขาข้าเจ้านะ อนาถปิณฑิกะเศรษฐีอุ้ยได้เลยไอ้ชื่อเสียงเรียงนามจะเอาไปเท่าไหร่เอาไปเถอะข้าพเจ้าเอาขอเอาบุญมาก่อนเห็นไหม ผลที่สุดก็เลยมาสร้างเป็นวัดชื่อวัดเชตวันมหาวิหารจนทุกวันนี้เห็นไหมล่ะนั่นพออนาถปิณฑิกะเศรษฐีทานหมดสิ้นแล้วเนี่ยมันหมดเนื้อหมดตัวเนี่ยอยู่ยังไงอยู่ไม่ได้เดือดร้อนเทวดาเทวดามันอยู่ไม่ได้หรอก คนบุญขนาดนี้เนี่ยมาทำบุญขนาดนี้จะมาทุกข์ยากอดจนได้ยังไง สมกับคนโบราณเขาว่าบ่มีไผเป็นคอยขาดทาสเพราะให้ท่านเนาะเห็นไหม เดือดร้อนเทวดาต้องดลบันดาลให้สมบัติเก่าของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีมาอย่างเก่า เหมือนกับไปตักข้าวในยุ้งฉางตักเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็เท่าเก่าเหลือเท่าเก่าเหลือเท่าเก่าตักออกมาเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็เหลือเท่าเก่าอ่ะมันไม่แหว่ง ไอ้นี่เนี่ยเห็นไหมอานิสงส์ของการให้ทาน มันไม่มีใครจะเป็นตกต่ำเป็นค่อยค่าทาสเพราะการให้ทานอย่างแน่นอนเราให้ไปเถอะ มันจะไปตามเพื่อนมันมาเนี่ยนะใช่ไหมล่ะเราสละออกไปสละออกไปสิ่งที่เราสละออกไปมันไปตามเพื่อนกลับเข้ามากลับเข้ามากลับเข้ามาเนี่ยนะใช่ไหมเหมือนกับนกกาเราปล่อยนกกาไปนกกามันก็ไปตามเพื่อนมันกลับเข้ามากลับเข้ามาเพิ่มพูนเพิ่มพูนขึ้นมันไม่ ได้ลดน้อยลงเลยเพราะฉะนั้นพวกเราเชื่อมั่นลงไปในการให้ทานพระพุทธเจ้าทรงกล่าวอะไรแล้วกล่าวหนึ่งไม่มีสองเป็นเพียงแค่ว่าในเบื้องต้นการทำทานของเราเนี่ยในสภาพฐานะปุถุชนของพวกเราเราทำทานเราก็ต้องทำอยู่ในสภาพฐานะเราเราสละออกไปอย่าให้เดือดร้อนตัวของเราเองอย่าให้เดือดร้อนครอบครัวของเราอันนี้แหละคือการให้ทานมันมีหลายระดับระดับของเราระดับปุถุชนอย่างพวกเราเราท่านเราก็สละไปก็ตามกำลังของเราเรามีมากเราสละมากเรามีน้อยเราสละน้อยเราสละออกไปแล้วเราต้องมีความเบิกบานมีความผ่องใสไม่ใช่สละออกไปแล้วเดือดร้อนในครอบครัวก็ มาทะเลาะเบาะแว้งกันโอ้ยมึงเลยกูในครอบครัว ลูกผัวตัวลูกผัวเมียก็ต้องกินอยู่มึงเอาไปให้ทานหมดแล้วจะกินอะไรลูกจะกินอะไรผัวจะกินอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นมันกลับมาพอไปให้ทานไปวัดไปว่าพอกลับไปถึงบ้านแล้วทะเลาะเบาะแว้งเอะอะโวยวายตบตีกันอยู่ในบ้านมันจะเป็นบุญได้ยังไงนะใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นการให้บุญเราให้บุญเราทานออกไปแล้วเราก็ต้องมีความเบิกบานผ่องใสกลับมา กลับไปถึงครอบครัวในครอบครัวโอ้อนุโมทนาด้วยเด้ออะไรต่ออะไรยินดีชื่นชมไปกับการให้ทานของเรานี่แหละจึงเป็นการให้ทานที่เป็นการให้ทานที่ถูกต้องให้ทานด้วยความฉลาดรู้จักในการให้ทานรู้จักความเหมาะสมในการให้ทานของพวกเรามันก็เป็นมงคลต่อพวกเราตลอดไปเพราะฉะนั้นอันนี้แหละวันนี้ก็รู้สึกคณะสกลนครก็จะมากันเยอะพวกเรามีอะไรจะช่วยเหลือดูแลกันก็ช่วยเหลือดูแลกันเด้อ แล้วช่วงบ่ายประมาณบ่ายโมง ที่มาท่าน คณะก็มาพระก็มาประมาณ 200-300 รูป ก็มีผู้ที่อาวุโสกว่าหลวงพ่อก็คือท่านเจ้าคุณยานท่านเป็นรองเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเองก็จะทำวัดคารวะท่าน ใครจะไปร่วมคารวะ เจ้าคุณยานด้วยก็เอา พวกพระเราใครจะออกไปร่วมด้วยก็ตอนบ่ายโมงก็ออกไปคารวะท่านได้ แต่ก็บอกให้ท่านอูจัดเครื่องไทย ของไว้สักกล่องหนึ่งเพื่อเป็นของถวายท่าน แล้วก็ทางเราก็จัดดอกไม้แล้วใช่ไหมจัดพานดอกไม้ไว้ให้พานหนึ่งนะ นั่น อันนี้อนุโมทนาด้วยเด้อ รับพรนะ หลวงปู่มั่น เป็นพระที่ยิ่งใหญ่ที่โลกเขายกย่อง ไม่เพียงเฉพาะชาวไทยเราเท่านั้น แต่ท่านได้รับการยกย่องดังที่เรา ทราบกันดีอยู่แล้วว่าปีนี้เนี่ยยูเนสโกได้ประกาศยกย่องหลวงปู่มั่น เป็นบุคคลสำคัญของโลก เราคิดดูว่าในยูเนสโกเนี่ย สมาชิก โดยส่วนมากแล้วก็ลัทธิอื่นศาสนาอื่น นะ แต่ทำไมล่ะเขามายกย่ององค์หลวงปู่มั่น ก็เพราะธรรมะที่หลวงปู่มั่นได้แสดงออกไป หรือประวัติของท่านที่ท่านดำเนินชีวิตอยู่นั้น ล้วนแต่เป็นประโยชน์ต่อโลกอย่างแท้จริง โลกที่ได้นำเอาธรรมะของท่านไปปฏิบัติหรือเอาปฏิปทาของท่านไปปฏิบัติแล้ว มีแต่ได้รับความร่มเย็นเพราะฉะนั้นสาขาสันติภาพท่านเขาจึงยกย่องหลวงปู่มั่นนะนี่แหละอันนี้สำคัญอย่างยิ่ง ตอนนี้ องค์หลวงปู่มั่นเนี่ย ท่านเป็นบูรพาจารย์ของชาววัดป่า แต่ก่อนนี้คำว่าวัดก็คือวัดนั่นแหละใช่ไหม แต่พอหลวงปู่มั่น ท่านได้ศึกษาท่านบวชเข้ามาศึกษาในปริยัติธรรมจนมีความเฉลียวฉลาดรอบรู้ ในธรรมในวินัยแล้ว ท่านก็มาพิจารณาเห็น ทางเดียวเท่านั้นแหละว่า ถ้าเราเพียงแค่ศึกษาจดจำแล้วไม่นำมาปฏิบัติจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ท่านว่าเมื่อศึกษาพอรู้พอมีความฉลาดแล้วเนี่ยควรอย่างยิ่งที่จะนำออกมาปฏิบัติ แล้วปฏิบัติสถานที่ไหนเป็นชัยภูมิเหมาะต่อการปฏิบัติท่านบอกป่าคือมหาวิทยาลัยธรรมะ ตั้งแต่นั้นมาชั่วชีวิตตลอดชีวิตของหลวงปู่มั่นอยู่แต่ในป่าเห็นไหม ท่านไม่ได้เข้าเมืองเลยนะ ทั้งที่วาระเบื้อง บั้นปลายชีวิตของท่านท่านได้รับความเคารพยกย่องจากผู้คนมากมายไก่กองคนในบ้านในเมืองแต่ทั้งเศรษฐีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองทั่วไปเขาก็อยากได้องค์ท่านไปอยู่ใกล้ชิดไปอยู่ในบ้านในเมืองเมืองใหญ่เมืองโตเพื่อเขาจะได้ทำบุญด้วยเพื่อเขาจะได้ อุปถากด้วยเช่นว่าในกรุงเทพในเชียงใหม่ในขอนแก่นในโคราชในอุดรในสกลเนี่ยล้วนแต่อยากจะได้หลวงปู่มั่นเขาไปอยู่ใกล้ชิดเพื่อเขาจะได้ทำบุญกับหลวงปู่มั่นได้อุปถากหลวงปู่มั่น แต่หลวงปู่มั่นไม่ไปเลย บั้นปลายชีวิตของท่าน6 ปี 6 ปีในบั้นปลายชีวิตของท่านท่านไปอยู่หนองผือนาใน หนองผือนาใน แต่สมัยหลวงปู่มั่นอยู่เนี่ย จากตัวเมืองสกลนครจะไปหนองผือนาในเนี่ยเอาเกียร์เนี่ยใส่ของไปเดินทางรอนแรมต้องไปนอนข้างทางคืน เช้ามาจะเดินทางต่อที่ไหนได้เมื่อคืนเสือเอางัวเทียมเกียนไปกิน ต้องจ้างชาวบ้านมาหาบของเดินทางต่อไปรอนแรมกว่าจะถึง
ค่ำมืด หลวงตาเคยเล่าว่าอยู่หนองผือนาในเดินจงกรมเนี่ยตีหนึ่งตีสองเดินจงกรมอยู่ในวัดเสือมันเดินผ่านหัวทางจงกรมมา คิดดูว่ามันเป็นป่าขนาดไหน แล้วก็เป็นชาวภูไทย ชาวภูไทยก็คือชาวเขาเราทั่วไปนี่แหละใช่ไหมล่ะ <coughs> ชาวภูไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นความทุกข์ยากอดจนความขาดแคลนความทุรกันดารเต็มร้อยอยู่ที่นั่น ทำไมท่านจะไปอยู่ที่อยู่แบบนั้นเนี่ย ก็เพราะหัวใจของความเป็นครู หัวใจของความเป็นครูอย่างเต็มร้อยเลย ไม่ได้คำนึงถึงความทุกข์ยากลำบากของตัวเองแต่คำนึงถึงหัวใจของลูกศิษย์ทำยังไงถึงจะปั้นลูกศิษย์ได้ ทำไมถึงจะให้ลูกศิษย์ สร้างลูกศิษย์ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงไปอยู่อย่างนั้นเพราะไปอยู่อย่างนั้นไอ้ความทุกข์ยากลำบากทุรกันดารทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้เป็นเหมือนข้อสอบเอนทาน คัดเลือกคนเข้าสู่มหาวิทยาลัย นะถ้าคนได้ผ่านข้อสอบอันนี้ผ่านข้อสอบอันนี้ก็สามารถเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยได้อันนี้ถ้าคุณผ่านความทุรกันดารความยากลำบากความอะไรต่ออะไรทุกอย่างอันนี้มาได้คุณก็ปฏิบัติได้ เพราะฉะนั้น ผู้ที่เข้าไปหาหลวงปู่มั่นเนี่ยมัน ได้ประเภทที่ฝากเป็นฝากตายยอมเป็นยอมตายเท่านั้นถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนกะทิเนี่ยได้ประเภทหัวกะทิไปทำขนมอะไรก็อร่อยทั้งนั้นใช่ไหมล่ะประเภทหางกะทิก็เททิ้งมันไปแล้วเห็นไหมไอ้พวกประเภทหางกะทิไอ้เอาไม่จริงเอาไม่จังลูบๆคำๆเล่นเล่นเลาะเลาะแหละโลโลเลเลเข้าไปไม่ถึงหรอกใช่ไหมล่ะประเภทที่เข้าไปถึงก็คือหัวกะทิประเภทที่ฝากเป็นฝากตายทั้งนั้นแหละยอมเป็นยอมตายทุ่มเทมุ่งหน้าสู่ความพ้นทุกข์เท่านั้นเนี่ยเพราะฉะนั้น <coughs> คนประเภทนี้เข้าไปมันเหมือนภาชนะหงาย ภาชนะหงายว่าฝนมันตกเท่าไหร่เท่าไหร่ก็รับน้ำได้เต็มที่จิตของท่านหงายหงายไว้แล้วเข้าไปเพื่อจะรับธรรมะจากหลวงปู่มั่นจริงๆมันหงายจิตไว้ <coughs> หลวงปู่มั่นยัดอะไรเข้าไปป้อนอะไรเข้าไปก็เข้าไปสู่จิตสู่ใจเต็มร้อยหมดเพราะฉะนั้นใครเข้าไปดูหลวงปู่มั่นจึงได้ดิบได้ดีหมดทุกองค์เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าครูบาอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยหลวงปู่สิงห์หลวงปู่มหาปิ่นหลวงปู่อะไรไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่ง มารุ่นหลังก็องค์หลวงตาองค์หลวงตาของเราองค์หลวงปู่ล่าหลวงปู่อาจารย์ท่านอาจารย์วันอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยมาเป็นรุ่นหลังแล้วรุ่นหลังแล้วถ้ารุ่นแรกๆก็นู่นเรียกว่ากองทัพธรรมคือหลวงปู่สิงห์หลวงปู่ปิ่นหลวงปู่ดูลหลวงปู่อะไรต่ออะไรเนี่ยรุ่นแรกๆเนี่ยเห็นไหม รุ่นไหนรุ่นไหนก็ล้วนแต่ได้ดิบได้ดีทั้งนั้น เนี่ยความเป็นความที่มีหัวใจของความเป็นครู ความเป็นครูของครูจริงๆไม่ได้คำนึงถึงความทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญอะไรต้องตัวเองเลยว่า <coughs> ตัวเองประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่หนุ่มมาได้รับความยากความลำบากความอดอยากขาดแคลนด้วยการต่อสู้ ต่อสู้กับกิเลสเพื่อจะชำระกิเลสเมื่อตัวเองชำระได้และเอาตอนนี้ควรจะเสวยความสะดวกสบายแล้วเข้าไปอยู่กลางเมืองกรุงเทพกลางเมืองโคราชกลางเมืองขอนแก่นกลางเมืองเชียงใหม่อะไรต่ออะไรเพื่อจะอยู่ได้อย่างสะดวกสบายไม่เลยนี่เห็นไหมยิ่งกว่าอะไรทำยังไงถึงจะสร้างลูกศิษย์ได้ทำยังไงถึงจะปั้นลูกศิษย์ได้ทำไงลูกศิษย์จึงจะได้อรรถได้ทำท่านคำนึงถึงตรงนี้ท่านนั้นนี่แหละเพราะฉะนั้นองค์หลวงปู่มั่นท่านจึงเป็นครูของครูจริงๆเป็นยอดของครูจริงๆเพราะฉะนั้น พอไปศึกษาแนวทางของหลวงปู่มั่นแล้วเนี่ย มันไม่มีข้อไหนที่ตำหนิติเตียนได้แม้แต่นิดเดียวเนี่ยคือหลวงปู่มั่นสมกับที่ท่านได้รับการยกย่องจากยูเนสโกว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลก และปีนี้ก็สกลนครเราในฐานะว่าเป็นศูนย์กลางของกรรมฐานศูนย์กลางของหลวงปู่มั่นนะก็มีดำริขึ้นมาว่าจะสร้างหลวงปู่มั่นใหญ่อยู่กลางเกาะหนองหานเลยเขาเรียกว่าดอนเสาเอ ดอนเสาเอมันห่างจากฝั่งออกไปเนี่ยประมาณ490 เมตร จะไปสร้างหลวงปู่มั่นใหญ่เป็นหิน ก็ให้อาตมาเนี่ยไปเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ แล้วก็ผู้ว่าเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ตอนนี้ขณะนี้เราก็ได้งบประมาณออกมาแล้ว60 ล้าน 60 ล้านตอนนี้ไอ้60 ล้านเนี่ยจะมาทำไอ้พวกตัวเกาะตัวอะไรตัวอะไรอาคาร แล้วก็หลวงปู่วิริยัง คือตอนที่เข้าไปกราบหลวงปู่วิริยังว่าหลวงปู่วิริยังในฐานะว่าลูกศิษย์หลวงปู่มั่นที่ยังมีชีวิตอยู่ หลวงปู่วิริยังท่านก็มาดูสถานที่เลยนะ มาดูท่านบอกว่าเอาให้รีบทำท่านพร้อมที่จะสนับสนุนเรื่องทุน อันนี้ตอนนี้พอดีจริงๆแล้วมันจะได้เริ่มไปแล้วนะพอดีมาติดโควิด เลยการออกแบบก็เลยชะงักเลยไม่ได้ยังไม่ได้อะไรต่ออะไรมีแต่ประชุมกันเล็กๆน้อยๆนี่ก็ว่าวันไหนวันไหนว่างๆสะดวกก็จะพาคณะผู้ว่าสกลพาพวกนายกเทศบาลพวกไอ้อบจ.พวกอะไรต่ออะไรพวกไอ้โยธาอะไรพวกเนี้ยเข้าไปดูโรงหินสิริชัยที่กรุงเทพเพราะว่าเราจะให้โรงหินสิริชัยเนี่ยเป็นผู้แกะ ตอนนี้เขาก็กำลังปั้นหุ่นออกแบบอยู่หลวงปู่มั่น ใช้หินทั้งหมดเนี่ยหน้าตักเนี่ยหน้าตักกว้าง17 เมตรสูงมันต้อง20กว่าเมตร ตอนนี้เขาบอกสูงจากฐานพระเนี่ยฐานพระขึ้นไปคงจะต้องถึง30 เมตร เห็นโรงหินทางสิริชัยก็โทรมาบอก ตอนนี้ใช้หินทั้งหมดเนี่ย ประมาณ 2,700 ตัน 2,700 กว่าตันถ้านับเป็นกิโลก็ 2,700,000 กิโล พอแกะแล้วเนี่ยแกะทำเสร็จแล้วจะเหลือน้ำหนักที่องค์พระอยู่ที่ 1,600 ตัน 1,600 กว่าตัน เพราะฉะนั้นแต่ละตันแต่ละก้อน คือมันจะเป็น3ส่วน ส่วนหน้าตักส่วนหนึ่งส่วนองค์นี่ ส่วนหนึ่งแล้วส่วนศีรษะส่วนหนึ่ง แต่ละส่วนเนี่ยก็จะตัดเป็นเหมือนเป็นก้อนอิฐนะ มาซ้อนกันเนี่ยตอนนี้แต่ละก้อนเนี่ยน้ำหนักเนี่ยจะเป็นร้อยร้อยตัน2 3 400 ตัน น้ำหนักแต่ละก้อนแต่ละก้อน ที่จะยกเทินกันไปเทินกันไป เพราะฉะนั้นเห็นทางลงหินกับทางโยธาเขาก็ไปออกแบบเข้าปรึกษาหรือว่าไปสร้างอาคารเสร็จแล้วมาสร้างหลวงปู่มั่นนี้ไม่ได้ เพราะหลวงปู่มั่นเพราะว่ามันน้ำหนักมันมากเพราะนั้นมีแต่ว่าต้องลงเสาเข็มลงเสาเข็มลงเสาแล้วก็สร้างหลวงปู่มั่นก่อนแล้วจึงสร้างอาคารขึ้นมาทีหลังตามมา เพราะว่าต้องเป็นแบบนั้นไม่ใช่สร้างอาคารเสร็จแล้วไปสร้างหลวงปู่มั่นอยู่บนหลังคาอาคารไม่ใช่ ตอนนี้ถามทางโยธาว่าแล้วออกแบบฐานเนี่ยรับน้ำหนักเท่าไหร่ เขาบอกเขาออกแบบฐานเนี่ยรับน้ำหนัก 3,000 ตัน 3,000 ตันแต่นี่มันน้ำหนักองค์พระเนี่ยมันเหลือ 1,600 ตัน ก็จะได้ ก็ที่เท่าที่ประชุมปีนี้ปี63เนี่ยจะเป็นปีออกแบบ เป็นปีออกแบบเป็นปีไอ เคลียร์พื้นที่เตรียมพื้นที่ ปี64จะเป็นปีก่อสร้างปี65จะเป็นปีเสร็จ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย จุดนี้คงจะเป็นจุด กลางจุดสำคัญของจังหวัดสกลนครเลยเป็นจุดเด่นของสกลนครก็อาจจะเหมือนกับถ้าเจดีย์วัดป่าบ้านตาดเราเสร็จแล้วเจดีย์วัดป่าบ้านตาดเนี่ยก็จะเป็นจุดไฮไลท์จุดสำคัญของอุดรธานีเหมือนกัน ขึ้นเครื่องบินไงเห็นไหมขึ้นเครื่องบินปุ๊บมองเห็นเลย <laughs> เดี๋ยวลงมาเห็นเลยว่าขึ้นเครื่องบินที่อุดรเนี่ยนะเดี๋ยวมาเห็นเจดีย์ <laughs> เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยต่อไปเชื่อแต่ว่าสถานที่นี้จะเป็นที่รองรับคนที่เข้ามาศึกษาเข้ามากราบไหว้เยอะแยะเลย เนี่ยตัวสำคัญอันนี้ เพราะฉะนั้นต่อไปเมื่อเสร็จแล้วสำคัญจะ สำคัญในเรื่องการรองรับคนเนี่ย ทำยังไงที่จะไม่มีปัญหา แต่ยังไงการรองรับคนที่จะเข้ามามากเนี่ย ทำยังไงบริหารยังไงถึงจะไม่มีปัญหาตัวเนี้ยแต่ถ้าหากบริหารไม่เป็นหรือไม่รู้จักบริหารโอ้โหปัญหาตามมาเยอะเลยนะ มันจะเยอะมากเลย ปัญหาอะไรต่ออะไรมา มันเหมือนหลายแห่งที่มีปัญหาขึ้นมาเยอะ ดูอย่างง่ายๆว่าเจดีย์หลวงปู่ฟั่น ที่วัดป่าอุดมสมพรปีนี้อาตมาก็เป็นประธานไปซ่อมเสร็จปีนี้ หมดค่าซ่อมไป13 ล้าน ตอนก่อสร้าง 15 ล้านแต่ซ่อมเนี่ย13 ล้านดู โอ้ย คือเจตนาที่เราสร้างมันเจตนาดี เจตนาในการสร้างก็คือยกย่องครูบาอาจารย์บูชาครูบาอาจารย์เพื่อประกาศให้โลกเขารู้เขาเห็นอนุชนรุ่นหลังที่ไม่รู้จักองค์หลวงปู่เขาก็จะได้วัตถุอันเนี้ยถาวรวัตถุอันเนี้ยเป็นสิ่งที่จูงจิตจูงใจเขาเข้ามาจูงเขาเข้ามาศึกษา ให้ศึกษาให้รู้จักหลวงปู่แล้วก็จะได้แนวทางได้ธรรมะของหลวงปู่ไปใช้ในชีวิตของเขาก็จะมีแต่ความสุขด้วยธรรมที่ก็นำไป เนี่ยจิตเจตนาของเราเนี่ยที่เราก่อสร้างเนี่ยคือเป็นแบบนี้แล้วเจดีย์นี้ก็คือหลวงตาเนี่ยเป็นประธานในการก่อสร้าง แต่พอสร้างเดี๋ยวนี้เป็นยังไงพอค่ำมาเนี่ย ไอ้พวกแม่ชีมันอยู่ไอ้ทางหน้าสำนักแม่ชีใช่ไหมแม่ชีไม่กล้าเดินออกมาเนี่ย ต้องซุกอยู่ข้างในเลยใช่ไหม มันไม่กล้าเดินออกมาทำไมเพราะว่าโอ้สภาพแวดล้อมต้นไม้ต้นอะไรตัวอะไรมันร่มรื่นมันสวยงามใช่ไหมเลยเป็นที่พอดรักของหนุ่มสาวเลยนั่งกันเป็นคู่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 มา มันเลยเสียเลยแล้วทำยังไง เนี่ยคือสภาพบรรยากาศมันเดี๋ยวนี้เนี่ยไอ้พวกวัยรุ่นพวกอะไรต่ออะไรแหมมาอะไรต่ออะไรมา เสียมากเลยนะจิตเจตนาของเราอย่างแต่เขาไปใช้อีกอย่างหนึ่ง เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการบริหารการดูแลตัวเนี้ยตัวสำคัญ ว่าทำยังไงเราจะบริหารยังไงเราจะป้องกันยังไง เราจะมีวิธีการอย่างไรอันนี้ตัวสำคัญมากเลย เพราะฉะนั้นเวลาสร้าง เสร็จแล้วไอ้ที่จะตามมาก็คือการบริหาร การจัดการเนี่ยตัวสำคัญมากเลย เอารับพรนะรับพรเดี๋ยวเราจะได้แยกย้ายกันเดี๋ยวก็ทางศาลาใหญ่ข้างนอกเด้อวันนี้คงจะประมาณเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวเห็นเขาว่าเขาจะทยอยมา ตั้งแต่เช้าจะออกมากลุ่มนึงก็จะออกมาแต่เช้าก็มี ตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะธามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังภาวะตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสที ภาวันตุเต อ้าวก็ให้อยู่ดีมีสุขมีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเด้อลูกหลานเด้อ อ้าวนี่แจกกันไป